สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมาจากภูวัดภูจันหอมแล้วก็มาต่ออำเภอไชยวานมาถามหวย ได้แล้ว โอ้พ่อปู <laughs> พ่อกันนะปู สวัสดีค่ะปานนัดกันไว้เว้ย ปานนัดกันไว้เนาะ อ่าทีมงานปู มาจากวัดภูจันหอมเนาะค่ะ นี่ก็แม่น โอ้ยมากินก่อนเจ๊แดงบ่นัดกันเลย บ่นัดกับมาพอคือเก่านี่ <laughs> มามาถามหวยร้านส้มตำเพื่อเป็นแนวทาง อ้าวเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เอ่อขาดบ่ได้มาเบิงอาหาร อาหารของเฮา โอ้ปิ้งปลา ปลาย่างปลาย่างปลาย่าง ปลาย่าง ในบรรยากาศร้อนแดดเที่ยงหรือยังบ่เที่ยง นู่นน่ะ เดือนสกาว เอารอรอรอเจ๊แดงพารอสักก่อนจังไปเอาเลขฮะ มื้อนี้ บ่ทันร้าน บ่มีหม่องนั่งเลาะก่อนแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่
จ้ะจ้ะ
แซ่บบ่ อ๋อแซ่บเนาะ เออ มาปานนัดกันเนาะ <laughs> ปานนัดกันนั่นที่บ่ได้นัดกันเด้นี่ เนาะ เนาะเพิ่นก็มาตามสาย เอา
นี่ปะครับเจ๊ร้าน
จ้ะนี่ล่ะร้านส้มตำพ่อค้าเพิ่น แม่หมูตกครก อำเภอไชยวานอยู่หน้าโรงพยาบาล เดี๋ยวจังถามเพิ่นเจ๊แดงขอเข้าห้องน้ำก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแซ่บแซ่บนัวนัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ <laughs> แม่นอีหลี
เลยแมนอีหลี
ตั้งใจไว้แล้วแต่มื้อวานว่าออกจากนั้นมาเฮาก็มาร้านส้มตำ จ้ะ แซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่ เนาะ
หลายๆจนได้ว่า
โอ้ ย แซ่บอีหลีปลาเผาเพิ่น
จ้าผู้นี้เป็นตัน
ตำ ตำทะเล ตำทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม รุ่มมาหวยกันแล้ว เจ๊แดงค่ะคุยกับปูอยู่ ได้ตัวใด
เมื่อกี้ว่าอย่าง
ได้ตัวใดได้ตัวใด
สี่สามสี่ครับ
ฮะ
ครับ
สี่สามเมื่อกี้ว่าสี่สามสี่
บน บนหกบ่
บอดี้
บนตัวใดน่ะ
ถามเพิ่น
เด่นบนหก
อืมมีแต่กล้องมีแต่กล้อง
ล่องสี่
เอา
เอาได้ตัวเดียวกับเซียนพิมพ์
ตามธรรมดาของหนึ่งนะ
ก่อน
ครับผมเผ็ดไหม
มีแต่กล้อง
เผ็ดพอดีเนาะ
เอาเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ของ
เอามาเบิ่ง
เอาละครับ
ของฝากกับธรรมดาสุดแล้วของหมวดคิว
ข้างล่างล่อง
แอดก็มา
ให้หมวดเดียวก่อนเดียว
เด่นแปดล่องหา
ร้านส้มตำแม่หมูตกครกกับเจ๊แดงกับเดือนสกาว
ลองสอง
ทีมงาน
นี่แม่
ฮะ
เด็ดหน่อยเปลี่ยนบ่
เด่นหกรองสี่รองสี่
เด่น
เขาเอา
ล่างเด่นห้ารองแปดครับ
เขาเอาไปจับคู่ใส่กันเลย
จับคู่
จับคู่กันเลยบ่ครับ
สองหกสามหกเลยเนาะ
ครับผม แปดสองนี่ก็มักมักแปดสองเลย
เอา ของเพิ่นสองหก
แปดสอง แปดสองแปดห้านี่มัก
สองกับหกบนก็จัดได้ตั้งแต่สองหกกับหกสี่
แมนครับหกห้าก็จัดได้
สองสี่ บ่าหกห้าจับมาล่างเนาะ
ครับจับล่างได้เหมือนเลย
แปด ล่างแปดกับห้าค่ะท่านผู้ชม แปดกับห้า บนหกกับสี่
ล้างดูไหม ลองล้างดูให้มันพอๆอย่างนี้
เอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ได้ไหม ตามธรรมดาครกหนึ่งครับ
อ่า อ้าวบ่จับคู่ให้บ่
จับไปได้จับไปได้เอาไปแล้ว
จับคู่ตัวใดใช่ล่ะ เอาไปแล้วมันบ่
จับแล้ว
อยู่น้ำไผ่นอกป่ะนี่
จับจับคู่ให้แล้วนู่นมันฟังโน้น จับไปเดียว
อ้าวมาให้น้ำแหน่มาให้น้ำแหน่
แค่นั้นนะไม่เอาเยอะคือตัดเล่นนะ
ไหนไหนเอาจับจับให้และบ่
จากเราที่ จับตัดมาได้ มันจะเป็นบนนี้เราจะอันนี้คือแนวทางของร้านส้มตำอยู่ก็จริง
อ๋อแปดหนึ่งแปดสองแปดห้า
อันนี้คือแนวทางของร้านส้มตำก็จริงอยู่แต่ว่า
หกหนึ่งหกสอง
เราเราจะตัดของแนวทางออกเพราะเราเรามีตัวเด็ดของเราอยู่แล้วเราก็ใส่แค่แปดหกกับแปดสองถูกไหมเพราะว่าข้างบนของเซียนทิมด้วย
หกสี่
ถูกนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ข้างล่างข้างล่างนี่ก็เป็นหกหนึ่งหกสองหกสี่หกห้าของที่ร้านส้มตำจับแต่ว่าเราจะไปจับอย่างนี้ เราจะร้าน เอาเซียนทิมเซียนทิมให้สองกับสามแล้วก็เอาสามหกสองหก
สาม
สามสี่สองสี่
อืม
สามสี่สองสี่สามหกสองหก
ตัวล่องมัน เอาตัวเด่นจัดไปท่านผู้ชม
ตัวเด่นเราก็ใส่เลยถ้าเรามีตัวเด่นอย่างนี้แล้วนะ
สองหกกับสามหก
เราสมมติว่าเราเอาตัดออกสี่มันจะมีสี่สามสี่สองเราคือตัดออกเลยใช่ไหม เขาจะจับคู่กับเส้นทิมทันทีเลยว่าเขาจะได้เส้นทิมให้สามกับสองก็คือสองหกกับสามหกแค่นั้น
อ้าว
นะครับพี่น้องตามนี้เลยครับเด้อ
อ๋อท่านผู้ชม ล่างค่ะล่างล่าง
เอากับ
ล่างก็คือหกกับสี่
เลข ผู้ที่ปะขาวนะครับ
โอ้นึกว่าเป็นบนมันว่าแมน ล่างหกกับสี่
ครับล่างหกกับสี่ครับบน
เออ
แปดกับสองนะครับก็รู้สึกว่าสิเป็น
นี่ บนบนแปดกับสอง
แปดหนึ่งแปด
โอ้ย
เอาสับสนบนกับ
สองแปด
เออ
ล่างแล้วบัด
เพราะว่าเพิ่นว่างเพิ่นว่างอันนั้นว่างหมึกแตงเนาะว่างหมึกแตงต้องว่างไหมต้องเอาแปดกับห้าขึ้นไปว่างไว้เทิงๆอ่าเอาสี่หกกับสี่ลงมาว่างไว้ข้างล่างจากนั้นเขาก็เข้าใจว่าหก
ครับ
อันนี้
บน
สามสี่สามนี่เป็น เราเขียนใหายล่าง
สามสี่สามบ่
จ้า
สามสี่สามตกกัน
ตัวกัน
อืม
อ๋อเพิ่นมักตั้งหาก
ครับมักตั้งหาก
เพิ่นมักเพิ่นมักตั้งหากเลขเพิ่นจะให้ตลอดล่ะ
อ่าตกกันครับ
ตัวกันเพิ่นมัก
ถูกมาถูกมาทุกงวดป่ะครับเจ๊
เลขวิ่งเพิ่นงวดก่อนก็ถูกตัว
บ่
จับคู่ก็ถูกห้าสามน่ะ
ที่
ล่างล่างเพิ่นจับคู่ให้ห้าสามงวดก่อนน่ะ เออแมน จับคู่ห้าสามล่างงวดนี้ล่างจับจับคู่ให้หกหนึ่งหกสองหกสี่ หกห้า
ครับ ก็ตามนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า บนเพิ่นก็จับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสองเอ้าแปดสองก็ตรงกันเบิดเด้อ
พิจารณาเบิ่ง ครับ
แปดหนึ่งก็ตรงกับ
ตรง ครับ
เอ้าตรงกันตัวนี้
อ่าครู ตรงกันเสียมซี่ซี่ครูซี่ขาวอีก
เออ แมน แมน ตรงกันแปดสอง แปดกับสองจับคู่บ่ยากจับคู่สองหก สองหก แปดหก
เอาตามนี้นะครับพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีพิจารณาเบิ่งนะครับ
แปดหกแปดสี่
แอดเพิ่นก็มา
เอา หมดก่อนเพิ่นถูกอยู่เด้
จะเริ่มมาแล้วติดตามลองเบิ่งนะครับเลข
นี่ล่ะตรงนี้ล่ะ
ร้าน
เพิ่นจับคู่ให้หาสามหมดก่อนนี่
นะครับร้านนะครับ
แม่น
ร้านแม่หมูตกครก
โอ้ยคนแน่น
เป็นตะมวนเนาะ
ครับครับสวัสดี
เป็นตะมวนแตกแซวแซวอยู่ มีแต่ทีมเดียว ลูกค้าอื่นเพิ่นก็สิบ่ได้เข้าร้านตัวนี้ ม่วนเป็นม่วนเนาะ ไป ไปว่าดีละกลุ่มเจ๊แดงจะได้เข้าแทน
วันวันนั่งเดี๋ยวเห็นในคลิป
<laughs> นี่ล่ะค่ะฮอดแล้ว นี่ล่ะ ร้านแม่หมูตกครก แซวแซวอยู่ค่ะท่านผู้ชมเป็นตะม่วนบ่มาเด้อร้านแม่หมูตกครก เออตรงข้ามร้าน ตรงข้ามโรงพยาบาล
ทีมงานนี่มันคือสมกับเฮฮาบ้ามวนครับ
เออนี่ล่ะกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆเก้าสามหาน้ำกัน เนาะ เพราะว่าร้านส้มตำเพิ่นก็ให้วิ่งล่าง หา เพื่อกัน ค่ะ อ้าวท่านผู้ชมกินอิ่มแล้วค่อยให้ท่านผู้ชมเบิง
โอ้เจ๋
<laughs> อ้าวบอกว่าเรียกแม่
เออเรื่อง
โอ้ยแม่
ต่อไปนี้อันนี้เรียกแม่มันก็จะเรียกยายแดงแล้วนะ
ใหญ่ อืม
ยายแดง
เออ เออ แซ่บบ่
มันแค่มันได้หรอกแต่ว่าเบิ้ลแล้ว
โอ้ยค่ะแต่ผมมาถึงพัน
บ่แซ่บปานใดแต่ว่าเบิดแล้ว
ถึงพันดอกเบิ้ลเนี่ย
กินอิ่มเลย
ก็โชคดีพ่อ ค่าแต่ผมมาถึงพันจะใจ
ฮะ ฮะ
บ่พอใจสิเลี้ยง
สองพัน
ว่า
ไม่
ฮะ
นี่เออพ่อใจ
โอ้ ยพ่อยเฮฮาเพิ่นมาเลี้ยง
ไปใส่กันให้ห้าตัวเอาพ่อกัน
เพิ่นมาเลี้ยง เจ้ามือมื้อนี้มื้อเจ้ามือ
ย่ำใดบุล่ะ
จ้า
ทั้งเบิดเท่าใดนี่
จัก
ปลาเผากะเบิดปิ้งไก่กะเบิด
แต่เนี่ยมันเหมือน
โอ้ยโชคดีเนาะ
มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง
โชคดีว่าได้เสียหลาย
ตั้งใจสิเลี้ยงเต็มที่ว่าท่าน
มีแต่แนวเบิดเบิดปูเพิ่นมากิน
ท้องบ่อิ่มแต่ว่าก็บ่เป็นหยังอิ่มใจอยู่
อ่า
คณะปูเพิ่นมาเหมาเบิดเนาะ
งาน
ตอนตอนมาที่แรกทายได้ตั้งหลายตัว
เอา
สี่ตัวสามตัวสี่ตัว
มาพอกับสั่งน้ำพอกันเว้ยปลาตัวหนึงเด้อปลาตัวหนึงเด้อสั่งอีกเบิ้ลเราว่าสั่ง
เออ อืม เออ
ต่อเขากำลังถ่ายคลิปอยู่
พระเจ้ายืนเฝ้าอยู่
เออ ถ้าถ้าถ่ายคลิปป่าเลยหาย เริ่ม
นั่นตั้งหลายตัวเนาะ
เออ
ปลาเลยเหมือนนี่จ้ะ
เอางวดหน้ามากินไม่นัดมาเด้อ
นะ
งวดหน้านัดมา
แซ่บแซ่บนะ
โทรมาสั่งแต่เช้าเลย เอาตีนไก่เอาตีนไก่ไว้ให้
เดี๋ยวสิมาอุดหนุนอีกแซ่บ
น้ำแม่มันจะได้รู้จักกัน เฮฮาพาม่วนรัศมีชาแนล
ทีมงานเจ๊แดง
ทีมงานเดียวกันนั่นล่ะ ไปใส่กับมุ่นลุยปุ้ย พัฒนา
ลุย
ครับ
บางแสนเด้อ นี่คืออีหยังนี่เนี่ย
กระบอกขี้ไต้ขี้ไต้
ฮะ
ขี้ไต้
อ่า เดือนสกาวว่า
เจ๊
เดือนสกาวว่าน้ำอ้อย
หมูย่อ
เดือนสกาวว่าน้ำอ้อยเด้อนี่
เพื่อนหิวบ่
ห่อเกลือห่อเกลือเดือนสกาวว่าห่อเกลือสั่นเพิ่นบ่เคยเห็นอั่น อีหยังดอก
ถ้าสี่สี่สิบห้าขึ้นไปนี่สิหูเลย
จ้า
เขียนไหนน้ำเนี่ย
เพราะว่าสมัยตะกี้จุดไฟเกียร์ขี่กระบอก
โอ้ย
เล็กหน่อยพวกข้อสิบห้าก็งูอยู่
อันนี้เฮาเอิ้นอีหยังก่อนละฮะ ขี่กระบองเนาะขี่กระบอง
กระบอง กระบอง
ไอ้กี่มีไฟเกียร์เรื่อย
แกะแกะออกขี่กระบองแล้วก็ไปดังไฟใส่ถ่าน
โอ้ยเกียร์เรียแล้วไป ไปเรียนสาวจนดังเป็นซี่เนาะสมัยนั้น
อืม
ซุปแกง
ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศหลังกินอิ่มแล้ว
แป๊บเดียวนะผมหนึ่งกุ้ง
บ่ายจากโมงก็สิโอ้บ่ายสิบ่ายสองคือเบิดทุกอย่างไว้แท้ เนาะ ให้ขายดีเอาท่านผู้ชม ลาท่านผู้ชมในตรงนี้เลยเฮาก็สิกลับบ้านแล้วกันเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมดี โชคดีถูกหวยรวยๆ ข้างบน แปดกับห้าวิ่งแปดกับห้าข้างล่างวิ่ง หก วิ่งหกกับสี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวสมัครไหม
สาธุสาธุ
ให้
จ้า
ให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนแล้วก็รวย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 
รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกผู้ทุกคนรวยน้ำกันเด้อค่ะรวยทั้งผู้เจ้าของร้านรวยทั้งเจ๊แดงรวยทั้งท่านผู้ชมผู้อยู่ทั้งบ้านเนาะค่ะรวยรวยทุกคนใครมาดูในคลิปนี้จบ สาธุสาธุค่ะ ใครได้ยินคลิปนี้ค่ะหวัดดีค่ะเอาโชคดีโอกาสหน้าเจอกันไหม จ้า